ทุกคนกำลังฟังพอดแคสต์ by Thanapornnn สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ Thanapornnn นะคะ ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมคนเราถึงต้องการที่จะมีความรัก และความรักคืออะไรกันล่ะ ทำไมมนุษย์เราถึงได้ต้องการมันมากขนาดนี้ งั้นวันนี้เรามาทำความรู้จักกับคำว่าความรักกันค่ะ ความรักคืออะไร ในอดีตคำว่าความรักไม่ได้ผูกไว้แค่กับคนสองคนหรอกนะคะ แต่ผูกไว้กับปัญญา สิ่งของ รวมไปถึงพระเจ้า การที่คนมีความรักไม่ได้ถูกมองถึงแค่เพียงการมีคู่เท่านั้นหรอกนะคะ ก็จริงอยู่ที่ปัจจุบันความรักก็ยังถูกมองได้อย่างหลากหลาย แต่เราก็อดเถียงกันไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะว่า ความคิดแรกที่เข้ามาในหัวเมื่อพูดถึงความรักนั้น มันก็คือความรักของคนสองคนในเชิงคู่รัก เอาละค่ะ เรามานิยามคำว่ารักกันดีกว่านะคะ คำว่ารักตามราชบัณฑิตยสถาน ให้ความหมายของคำว่ารัก ไว้ถึงการมีใจผูกพันด้วยความห่วงใย ด้วยความเสน่หา มีใจผูกพันฉันชู้สาว และยังรวมไปถึงการชอบใครสักคนด้วยค่ะ แต่โดยเจาะจงแล้ว ความรักสามารถหมายถึงความต้องการอย่างเสน่หา และความสัมพันธ์ทางเพศ ซึ่งเป็นความหมายของความรักแบบโรแมนติก หรือความรักที่มีเพศเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองค่ะ ทุกคนเคยได้ยินเกี่ยวกับทฤษฎีสามเหลี่ยมแห่งความรักกันบ้างไหมคะ โรเบิร์ต สเติร์นเบิร์ก อาจารย์ภาควิชาจิตวิทยาประจำมหาวิทยาลัยหนึ่ง ได้อธิบายองค์ประกอบของความสัมพันธ์ที่ก่อให้เกิดความรักไว้ 3 ประการดังนี้ค่ะ 1. ความสนิทสนม ความสนิทสนมเป็นความรู้สึกผูกพัน เกิดความเข้าใจต่อกัน โดยจะค่อยๆเกิดขึ้นเมื่อความสัมพันธ์อยู่ในระยะเวลานาน แล้วสามารถมีได้ทุกความสัมพันธ์เลยค่ะ 2. ความหลงใหล ความหลงใหลเกี่ยวข้องกับความรู้สึกและความปรารถนา หรือความเสน่หาเป็นแรงขับภายในที่เรียกว่าแรงดึงดูดทางเพศค่ะ 3. ความมุ่งมั่น ความมุ่งมั่นเป็นการตัดสินใจเกี่ยวข้องกับความรู้สึก ที่ทำให้คนเรายังคงอยู่กับใครบางคน และผันแปรไปตามระยะเวลาเพื่อก้าวไปสู่เป้าหมายด้วยกันค่ะ เห็นกันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่า ปัจจัยในการก่อให้เกิดความรักนั้น มีได้หลายด้าน ทั้งด้านอารมณ์ ทางกาย และเป้าหมายในอนาคต นอกจากนี้ยังมีส่วนของสารเคมีในสมองด้วยนั่นเองค่ะ เอาล่ะค่ะ แล้วเราก็มาถึงหัวข้อหลักที่เราตั้งคำถามกันไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ว่าทำไมคนเราถึงต้องการที่จะมีความรัก เกิดมาตั้งอยู่ ดับไป ตามศาสนาพุทธกาลได้พูดถึงชีวิตคงไม่พ้นวัฏฏะสงสาร หรือในอีกแง่หนึ่งก็คือความต้องการมีความรัก คือความต้องการดำรงอยู่ของเผ่าพันธุ์นั่นเอง หรืออีกแง่หนึ่งเราอยากมีความรักก็จริง แต่ก็ไม่จำเป็นต้องหมายถึงความรักในแง่ของคู่ชีวิตก็ได้นะคะ แต่อาจจะแค่ต้องการได้รับความรักจากคนที่เราต้องการแค่นั้นเองค่ะ ความรักทำให้เราอยากเป็นคนที่ดีขึ้น เชื่อว่าหลายๆคนที่มีความรักที่ดี มักจะพบเจอแต่ความสุข อะไรในชีวิตก็ดูง่ายไปซะหมด พลังแห่งความรักทำให้เราอยากทำอะไรหลายๆอย่าง หรือแม้กระทั่งมีเป้าหมายในการใช้ชีวิตที่มากขึ้น เพราะอยากใช้เวลากับคนที่เรารัก ด้วยพลังนี้อาจเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เราอยากจะมีความรักกันก็ได้นะคะ จากความหวังที่จะพบคนที่ดี เพื่อบั้นปลายชีวิตที่สมหวังกับคู่ครอง การสมรส การมีครอบครัวที่ดี การปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมของสังคม จนมาเป็นวัฏจักรชีวิตที่หลายๆคนต้องสัมผัส และเมื่อเราเห็นคนที่สมหวังแล้ว เกิดความรู้สึกอยากมีและออกตามหาคู่ชีวิตต่อๆไป นี่อาจเป็นวิวัฒนาการโดยธรรมชาติของมนุษย์เพื่อการดำรงอยู่ หรือเป็นการหาความสุขให้ตัวเองในอีกแง่หนึ่งก็ได้ค่ะ สุดท้ายนี้ทางเราอยากจะฝากให้คุณผู้ฟังช่วยกันพิจารณากันหน่อยค่ะว่าการมีความรักนั้นดีจริงไหม แล้วถ้าดีนั้นดีอย่างไรค่ะ ข้อมูลทั้งหมดอ้างอิงมาจาก www.sanook.com สำหรับวันนี้ทางเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ